สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแจกป้ายรถเมล์กับรถไฟเด็กเล่นนะคะ เป็นรูปโดราเอมอนเนาะเริ่มจากป้ายรถเมล์ก่อนเลยนะคะ แป๊บนึงนะ โอเคนะคะ อุ้ยนี่ไง อยู่ใกล้ๆเราเลยค่ะ เห็นไหม เป็นรูปดาวด้วย อ่ะ แล้วก็นั่งรอป้ายรถเมล์ได้นะ นั่งรอป้ายอ้ามรถมาแล้ว ลงนะขึ้นข้างหลังก็ได้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน โอ้ยชอบจัง <laughs> มีสองชั้นนะคะ หนึ่งชั้น ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง อ่า นะ มีสองชั้นนะคะ อันนี้ มีเอ มา อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรถไฟเด็กเล่นเนาะ เดี๋ยวเราพาทัวร์อันนี้ก่อน เห็นไหม มันก็เป็นประมาณนี้แหละ ไม่มีที่นั่งข้างหลังนะคะ อย่างนี้หน่อย นี่ก็เป็นที่นั่งคนขับจะอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ เราจะพาไปทัวร์ข้างนอกกันบ้าง มันจะเป็นรูปดาวนะคะ ดาวสีเขียวเนาะ นี่ ทะเบียนค่ะ น่ารักมากเลย มาอันต่อไปนะคะ เราก็จะ อืม แป๊บนึงนะ รถไฟเด็กใช่ไหม คลิปนี้ค่ะมันก็จะอยู่ใกล้บ้านเราเลยนะคะ ในลำมันเราก็จะไม่ไปไกลมาก นี่นะคะ นี่อย่างนี้เลย อ่ะ แล้วก็จะพาเดินไปเลยนะคะ เอาพาวิ่งไปเดี๋ยว ไอ้ มันก็จะอยู่ตรงสนามเด็กเล่นอาจจะแล้ว นี่นะคะจะเป็นรถไฟเด็กเล่นค่ะ ตรงสนามเด็กเล่นนะคะ อย่างนี้เลย นี่ เด็กมาเล่นได้ เด็กสามารถเล่นได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ <laughs> นี่นะ เป็นรูปหัวใจ วันนี้เอาสักสีไปเลยไหม เอาสีไปเลยเนาะ วันนี้เอาสีไปเลย ต่อไป รถโรงเรียนนะคะ รถโรงเรียนใช่ไหม รถโรงเรียนก็จะเป็น อ่ะผิดผิดผิด นี่นะคะ อันนี้น่าจะอยู่แถวโรงเรียนมั้ง พาบินดีกว่า ใช่เลย น่าจะอยู่แถวโรงเรียนค่ะ ไม่ใช่หรอ อ้าวหายแล้ว ฉันจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ถ้ามันหายไปแล้ว เฮ้ย อยู่ตรงนี้นี่ไง เนี่ยค่ะ รถโรงเรียนของเรา พาทัวร์ข้างในกันดีกว่านะ ใช่ อุ๊ยอุ๊ย อะไรอ่ะเมื่อกี้ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็น บ้านแบ็คพิงค์ค่ะ อ้าว บ้านแบ็คพิงค์แล้วค่ะตอนนี้ นี่นะคะ อ่ะ ก็แคปไว้เลยนะคะ คลิปนี้เหมือนไปไวมากเลยอ่ะ อ่ะ เห็นไหม หายละ เห็นไหม หายแล้ว บ้านแบ็คพิงค์จะอยู่ตรงไหนนะ อ่ะ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ แสดงว่า เราพาบินดีกว่า มันต้องอยู่ใกล้ๆนี้แหละ ใกล้ถึงละ นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง บ้านแบ็คพิงค์ค่ะ เฮ้ย บ้านเรากลายเป็นบ้านแบ็คพิงค์ไปแล้วอ่ะทุกคน บ้านเรากลายเป็นบ้านแบ็คพิงค์ไปแล้วค่ะ ตายแล้ว โอ้โห บ้านเรากลายเป็นบ้านแบ็คพิงค์ได้ไงครับเนี่ยแล้วสีรั้วก็สีชมพู เห็นไหม อ่ะ พาเข้าบ้าน อย่างนี้ เราจะมาห้องนี้กันก่อน นี่เป็นที่นั่งเล่นนะคะ อย่างนี้เลย ก็เหมือนแบบ อันนี้คือทางเข้าบ้านเรา ไหนไหนดูห้องนะ ว้ายสีชมพู ไหนลองขึ้นไปชั้นบนดูสิ เป็นสีอะไรเอ่ย อ้าวติดอะไรอ่ะ ฮะ สีชมพูค่ะ ชั้นบน เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ โอ้ ตาตาตาไหนลองดูห้องน้ำ สีชมพู ไอ้ห้องเนี้ยก็สีชมพู แหม ชมพูดำใช่ปะ นี่ แล้วก็จะพาละมันก็ประมาณนี้แหละ มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราพาขึ้นชั้นบนฝั่งนู้น แต่ว่าเดี๋ยวดูชั้นล่างให้ครบก่อนนะ นี่ อันนี้ก็สามารถเปิดตู้ได้ ที่นั่งดูทีวีนะคะ อย่างนี้เลย นะ นี่ ไม่ ไม่สามารถทะลุได้ เนี่ย อันนี้คือประตูออกมาข้างบ้านนะคะ อย่างนี้เลย นี่ สวยค่ะ เห็นไหม โบเป็นโบ เรามีบ้านแม็กพิงค์สองสามอันมั้ง เดี๋ยวดู เดี๋ยวเราดูคลิปหน้าเลยกันนะ อันนี้คือเปิดตู้ พา พาไปดูชั้นบนละ ชอบเวอร์ <laughs> ใครชอบแบ็คพิงค์ต้อง ต้องดูไว้ค่ะคลิปนี้ นี่ดูสิ มีรางวัลด้วย ห้องนี้อะไร ห้องร้องเพลงดนตรีเห็นไหม สวยค่ะ นี่ เนี่ยเลย นี่นี่นะ นี่ก็จะเป็นดนตรีชั้นนี้ แล้วก็ชั้นบนอ่ะ ชั้นบนเป็นอะไรเอ่ย ห้องอะไรเอ่ย ห้องเสริมสวย มีเตียงนอน สี่ สี่เตียงก็สี่คนไง อันนี้ก็สี่เห็นไหม ชอบมาก ใครชอบแบล็คพิงค์เพราะเราไม่ค่อยชอบ เราไม่ชอบดูแต่ว่า เราเราแบบไม่ได้เกลียด แต่ว่าแค่แบบ เฮ้ยสระน้ำ แค่ไม่ชอบดูแต่ว่าก็ชอบชอบพี่ลิซ่า เราชอบ พี่ลิซ่า นี่เป็นระเบียงค่ะทุกคน ขอฝากอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมได้เนาะ นี่เห็นไหมถ้าเราไม่อยากไปต่อยคนใช่ไหมล่ะไม่อยากไปต่อยแต่เราก็กดตรงนี้นะก็กดอันแรกเลยแล้วก็ไปกดอันที่สาม ก็อย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีแล้ว นะ นั่นบ๊ายบาย ดูสิสวยมาก มันดูรู้กับบ้านเราด้วยอ่ะ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใครด้วยบ๊ายบาย